พี่หญิงก็เลยได้ไอเดียนะคะ ได้แรงบันดาลใจจากเสื้อคู่ที่อยากจะทำคอลเลกชัน Mr. and Miss Highhats ขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทุกท่านนะคะ คุณผู้ชมที่รักทุกช่องทางโซเชียลมีเดียหรือทุกท่านที่กำลังมีความสัมพันธ์นะคะ แต่ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ที่มีอยู่เนี่ยมันเป็นอย่างไร มันคืออะไร <laughs> มันคือคนคุย มันคือกิ๊ก มันคือเพื่อน มันไม่ใช่เพื่อน มันไม่ใช่แฟน โอ้ยเยอะแยะมากมาย ปวดจิตมากนะคะ ไม่รู้ว่าคือความสัมพันธ์คืออะไร พี่หญิงก็เลยได้รับแรงบันดาลใจที่จะสรรสร้างคอลเลกชันนี้ขึ้นมา เพื่อให้ทุกท่านที่กำลังมีความสัมพันธ์นะคะ ไม่รู้ล่ะจะคุยกันอยู่ 5 คน 10 คนคุยอะไรกันเยอะแยะมากมายขนาดนั้นก็ไม่รู้นะคะ มีสิทธิ์คุยค่ะ ตราบใดที่เรายังเป็นโสด เรามีสิทธิ์คุยและก็มีสิทธิ์เลือก แต่จะมีแค่คนเดียวนะคะ ที่จะมีโอกาสได้ใส่เสื้อคู่กับคุณ Mr. and Miss Highhats จะมีแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะ พี่หญิงก็เลยได้รับแรงบันดาลใจที่จะสรรสร้างเสื้อยืดหมวกนะคะ คอลเลกชัน Mr. and Miss Highhats ขึ้น